สวัสดีครับ ผมลุงเต่านะครับ วันนี้จะมาทำ Sitemap จาก Web Scraper ของ Web Scraper จะเก็บ Lazada นะครับ วันนี้เอาอะไรดี เอาอิเล็กทรอนิกส์ เอาอะไรดี กล้อง DSLR แล้วกันนะครับ ทดสอบดู กล้อง DSLR กล้อง DSLR set body อ่ะเอา body only อ่ะเอาหมดนี่แหละ 300 กว่า โอเค อ่ะ ก็ขั้นแรกเหมือนเดิมนะครับ เปิด Web Scraper มาแล้วก็ตั้งชื่อแคมเปญผมตั้งชื่อเป็นว่า A A A Lazada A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  Lazada แล้วกันนะ โอเค URL นะครับ ที่ต้องการเก็บมาใส่ครับปึ๊บ create sitemap นะครับกำหนด element ในขั้นตอนที่ 1 ผมตั้งชื่อ ID ว่า list นะครับ type ให้เลือกเป็น element ทีนี้ก่อนจะดูว่ามันเป็น element อะไรทีนี้มาดูตัวหน้าเต็มๆมันก่อนนะ ที่ผมยกเอา Lazada มาเพราะมีคนถามด้วย แล้วก็มันเป็น element ที่ไม่เหมือน element ที่เก็บบน Amazon นะครับมันจะแตกต่างกันออกไป สังเกตตรงนี้นะครับ เห็นไหมฮะ มันจะตัวรูปสินค้าจะหมุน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 เนี่ยหมุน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 ก่อน แล้วมันถึงจะขึ้นมาทีละสองแถวสามแถวก็แล้วแต่ แล้วก็จะหมุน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 อีกนะครับ ต้องเลื่อนมาจนสุดมันถึงจะหมุนครบแสดงเต็ม เลื่อนกลับขึ้นไปดูให้หมุนไหมไม่หมุนแล้วนะครับ ไอ้อย่างเงี้ย element อย่างเงี้ยจะใช้ตัวปกติไม่ได้ ต้องให้เลือกให้เป็น element scroll down นะครับ ทีนี้ก็ select เลือกกำหนดขอบเขตมัน สินค้าตัวที่1นะครับ เอาเมาส์คุมให้มันครบหมดนะครับ พยายามให้มันครบหมดนะครับ ตัวที่2ปุ๊บ มันก็จะครบเต็มหมดทุกตัวนะครับ เดี๋ยวเวลาเก็บจริงมันจะ scroll down เองนะครับอ่ะ done select ครับ แล้วก็ multiple save นะครับขั้นที่ 2 ในชั้นที่ 2 ก็กำหนดเป็น URL นะครับ ตามปกติ ผมก็ใส่ URL type ก็เป็นลิงก์เหมือนเดิมที่เคยทำกันนะครับ select อันนี้ก็เลือกตัวสินค้า อันนี้พอเอาเมาส์ชี้นะครับชี้ตรงนี้ไม่คุมอะไรเลย ชี้ตรงนี้ถึงจะคุมเป็นสีเขียวๆ ต้องให้มันเป็นสีเขียวๆนะครับ แล้วมันก็จะติดเทคไอ้พวกนี้มาเนี่ย พอเขียวพอเราคลิกแล้วเนี่ยผมคลิกไปแล้วมันจะเป็นแดงแล้ว มันก็จะติดเทคพวกนี้มาช่างมันไม่เป็นไร เพราะเราไม่ได้ใช้อยู่แล้วนะครับ multiple นะครับ มันจะมีคอลัมน์ที่เป็นข้อมูลที่เราเก็บมานี้ด้วยต่อไปนะครับ คราวนี้ก็เข้าไปที่ตัวสินค้า นะครับ เข้าไปที่ตัวสินค้าอันดับแรกผมก็จะเก็บ title นะครับ ก็เป็น text ธรรมดาเลือกตรงนี้ select เลือก title นะครับก็ done ไม่ต้อง multiple นะครับ ผมจะเก็บราคาครับ price นะครับ ก็เก็บเป็น text แนะนำให้เก็บเป็น text นะครับ แล้วก็ select เลือกทีนี้มันจะมีตรงนี้ราคา 18,000 กับ 18,000 แล้วก็เว้นวรรคแล้วก็เป็นบาทอย่างเงี้ยนะฮะ อันนี้ก็ได้บาทอย่างเดียวได้คำว่าบาทเดียว แต่ถ้าคุมอย่างนี้นะครับ เราจะได้มาเป็นตัว text มันเดี๋ยวคอยดูนะครับ เดี๋ยวผมเลือกอย่างนี้ให้ดูก่อน นะครับ แล้ว Data Preview ดู มันจะได้ออกมาเป็นอย่างนี้ครับเนี่ย18,000ทีหนึ่งแล้วก็ 18,000 บาท อีกทีหนึ่งอย่างนี้ก็ไม่เอานะครับ ก็เลือกใหม่ select ใหม่ เอาตรงแค่ 18,000 เฉยๆนะครับ แล้วก็ select ลอง data preview ดูนะครับ ทีนี้มันจะมาแค่ 18,000 ถ้วนๆ ไม่มีคำว่าบาท เราก็ไปใส่เองก็ได้ครับในสคริปต์ของแต่ละคนนะครับ save change title แล้ว price แล้ว ตรงนี้เป็น feature ก็เก็บได้ ตรงนี้ description ก็เก็บได้ แต่ผมจะเก็บรูปก่อน ผมจะเก็บรูปก่อน โอเค ผมเก็บรูปให้ดูหลาย ๆ รูปแล้วกันนะคราวนี้ img 1ผมตั้งชื่อว่า img 1 type ผมก็เป็น image นะครับ ทีนี้เลือกตรงรูปใหญ่ไม่ได้ มันจะ ไม่มา มันเป็นซูม ก็ต้องไปเลือกตรงรูปเล็ก แล้วเดี๋ยวค่อยไปแก้ในไฟล์เอา นะครับ กด select ตรงนี้ ไปไหนแล้วล่ะ เดี๋ยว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  เดี๋ยวก่อน ผม select ก่อน โอเค กดรูปเล็ก โอเค มาปึ้ง ให้สังเกต div ตรงนี้นะครับ เอา ผมคัดลอกมาวางไว้ให้ดูที่Notepad ก่อน นะครับ div มันเป็นอย่างนี้ div dot product image dot is current image img อะไรของมันช่างมัน นะครับ แล้วก็ save ทีนี้พอผมจะเก็บรูปที่ 2 นะครับ ผมก็ add new ใหม่ img 2 ใช้ก็เลือกเป็น image นะครับ select กดรูปที่ 2 ปึ้ง เห็นไหมครับ สังเกตตรง div นี้มันจะเหมือนกัน อุ๊บ ตัวนี้มันจะเหมือนกัน ฟืบ เห็นไหมพอมันเหมือนกันเนี่ย รูปมันจะไม่มานะครับ วิธีแก้ก็คือกดรูปที่ 2 เสร็จแล้ว ให้มากดรูปที่ 3 มันจะกลายเป็น เปลี่ยนไปเห็นไหมเป็น div i 4อะไรก็ไม่รู้ n บวก2นะครับ ก็โอเค ก็โอเค done select ไป แล้วทีนี้ดู Data Preview นะ ดูว่ามันมารูปที่รูปไหนนะครับ ผมก็จะ copy URL นี้ไป http เนี่ยนะครับ เอามาใส่ปึ๊บครับ ก็จะได้เป็นรูปที่ 2 ตัวนี้นะครับ แต่มันเล็กผม copy นี้มาไว้ให้ดูที่ Notepad เผื่อจะได้เห็นกันว่าแล้วเดี๋ยวมันจะแก้ยังไงนะครับ ตรงเนี้ยเว็บ p ขีด gallery นะครับ ให้ลองเปลี่ยนเป็น product ดู product นะครับแล้วก็ copy ไป ลองมาเปลี่ยนดูนะครับเปิดแผ่นนี้ให้ดูกันอีกแท็บมันจะใหญ่ขึ้นเห็นไหม แล้วถ้าเราดูจากตัว URL ของ image เอง ที่มันเป็นซูมนะ มันมีรูปแบบอยู่ 3 รูปแบบเลยเนี่ยคลิกคัดลอกที่อยู่รูปภาพแล้วมาใส่ดูตรงนี้นะเห็นไหมมีขีดซูม แสดงว่าก็มี 3 ขนาด ก็คือเมื่อกี้เป็นอะไรอะแกลเลอรี่เล็กสุดเล็กกระจิ้วหลิว Product ก็คือตามขนาดปกตินะครับ แล้วก็อะไรล่ะ แล้วก็ซูม ซึ่งก็คือใหญ่เบิ่มเทิมอย่างนี้นะครับ ก็เดี๋ยวไปแก้ในไฟล์ CSV เอาอีกทีหนึ่งimage 2 ได้เรียบร้อยแล้วนะครับ ดู selector มันต่างกันทีนี้มา image 3 img 3 นะครับ ท้ายก็เลือกเป็น image แล้วก็ select อันนี้เล็ก select เหมือนเดิมอันนี้เลือกรูป 3 ก่อน แล้วมากดรูป 2 deep force ยังเหมือนเดิมอยู่ ยังเป็น n บวก2อยู่เห็นไหมไม่เป็นไร ดันไปก่อน แล้วมาแก้ตรงนี้เอาเป็น n บวก3นะครับ แล้วก็ save select ทีนี้ผม data preview ดูตรงนี้ก็ได้นะครับ ดูที่ว่ารูปมันมาเป็นอะไรฟืบครับดูนะ จากรูปอันนี้เป็นรูปที่ 3 เห็นไหมครับ ก็คือ n บวก3นั่นแหละก็คือรูปที่ 3 ในความหมายนะครับ โอเค ทีนี้ก็มาเก็บไอ้พวกวุ่นวายที่เป็น HTML นะครับadd new ผมจะเก็บ feature แล้วนะทีนี้ feature feature อันนี้ต้องเป็น HTML นะครับ select แล้วก็เมาส์ไปชี้ ปึ้ง ไม่ได้ มันคุมไม่หมดแน่ ๆ เลยเดี๋ยวดันดูก่อน Element preview มันมีโผล่มา element preview เห็นไหมไม่ได้ เอาใหม่ select นะครับ เปิดมอก่อนนะครับ ให้มันคุมทั้งหมด เอาเมาส์พยายามคุมให้หมด ไม่มา โอ้นี่ไง นี่ไง นี่ไง นะไม่ใช่ไม่มี ต้องหาจุดมันให้ดีครับ เนี่ย ปึ้ง แล้วก็เปลี่ยน ผมก็จะได้ feature มา อันนี้ จะเอา product detail ผมก็ใส่เข้าไป ID เป็นdetail tails โอเค เลือกเป็นHTML เหมือนเดิมกด select เลือกเอาเมาส์ชี้ดีๆนะครับ ดูดีๆก่อนนะ โอเคว่ามันคุมไปถึงไหน คุมตะพึดตะพือนะครับ โอเค ไม่หมดสักทีอ่ะ โอ้โห อ่ะหมดแล้ว อย่างเงี้ยถูกปุ๊บ คลิกไป โอ้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ผมคลิกเร็วไป เอาใหม่ select ใหม่ นะฮะselect ใหม่ ให้มันคุมนี้เนี่ยนะครับ สังเกตดูพื้นที่ขอบเขตของมันที่มันจะเก็บ นะครับ เป็นสีแดงไปแล้วหลังจากที่คลิก โอเค ครบไหม เกินไหม ลองเช็คดู โอเค ไม่เกินนะ ไม่น่าเกิน เลื่อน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  โอเค ไม่เกินก็พอไม่เกินก็ done select นะครับ แล้วก็ save ก็เรียบร้อยนะครับ ก็เก็บเลย scrape ลุยโลด นะครับ โอ้โอ้โทษโทษโทษ วันนี้รบกับ Google มาเยอะงง ลืมเปลี่ยน site ลืมเปลี่ยน หน้า 2 หน้า 3กลับมาดูหน้า 2 มันเป็นยังไง นะครับ URL หน้า 2 มันจะเป็นโครงสร้างมันจะเป็นยังไง แตกต่างจากเดิมยังไงบ้าง จากหน้า 1 ยังไงบ้าง อยู่ไหนล่ะ อยู่ไหนล่ะ โอเค ไป next นะครับ URL จะโผล่มาเป็น question mark page เท่ากับ 2 ก็โอเค อย่างนี้หมูเลย copy มาเลย จะเก็บกี่หน้าก็มา edit metadata นะครับ ก็มาใส่ วงเล็บเปิดสี่เหลี่ยมที่ข้างหน้าเลข แล้วก็เริ่มที่ 1 ถึง สมมติผมเอาเป็น 1 ถึง 3 แล้วกันนะครับ วงเล็บปิด ก็ save sitemap นะครับหลังจากนั้นก็ go ลุย scrape มันก็จะเปิดไล่จากหน้า 3 มา เดี๋ยวผมเปิดหน้า 3 ให้ดูก่อน เพจเท่ากับ 3 ก็จะเป็นไอ้ตัวนี้นะฮะ เป็นกล้องตัวนี้เป็นตัวแรกของหน้า แล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัวสุดท้ายของหน้า D330 Nikon เดี๋ยวเวลามันเก็บจริง มันก็จะเปิดที่หน้า 3 ก่อน นะครับ เวลาพอ scrape ไปแล้วมันจะมีพื้นที่สีเทาๆเห็นไหมฮะ มันจะมาแล้วเนี่ย อันนี้ตัวแรก นะครับ อันนี้ตัว เลื่อนลงมาหน้าสุดท้ายอ่ะแล้วก็จะมาเก็บ Nikon D330 เห็นไหมตามที่ผมบอก ก็จะเก็บไปปื๊บปื๊บอ่ะเก็บไปหน้า1หน้า2ถ้าเน็ตแรงนะครับ จะยิ่งเร็วของผมตอนนี้ต่อ 3BB Fiber Optic 100 เมกต่อสายแลนเลยวิ่งฉิวเลยตอนนี้นะครับ วิ่งเป็นจรวดเลยนะครับ โอเค อันนี้จะลองให้ดูในส่วนของ Data ที่ได้มาก็กด Browse นะครับ ก็จะเป็น URL href เนี่ย ตรงนี้เป็น URL link ที่เราต้องการ Title ก็ได้มา Price ก็ได้มา Image 1 ก็ได้มา Image 2 มีบ้างไม่มีบ้างก็แล้วแต่สินค้านะครับ สินค้าบางตัวมันก็ไม่มี Image 2 Image 3 นะครับ เดี๋ยวผมดูก่อนเพื่อความชัวร์เห็นไหมมันไม่มี Data มันจะมาได้ยังไงล่ะ ใช่ไหมครับ ก็โอเค description ก็มาก็ไปแก้กันเอาเองนะครับ feature description อะไรจะใช้ตรงไหนก็ไปเลือกเก็บกันเอาเอง ส่วน URL นั้นแก้ยังไง อันนี้ผมไม่ทราบ ว่า Deep Link ของ Lazada จะทำผ่าน Lazada โดยตรง หรือจะทำผ่าน Access Trade Deep Link มันเป็นยังไง อันนี้ผมไม่ทราบเพราะผมไม่ได้ทำตลาด Lazada นะครับ ก็ไปหาทางแก้กันเอาเอง ส่วนอันอื่น Title ไม่ต้องแก้ Price ไม่ต้องแก้ Image ก็แก้อย่างที่ผมบอกไปว่าให้แก้ edit คำว่า Gallery เป็นคำว่า Product นะครับ ในไฟล์ CSV ใช้ Search and Replace เอา Control H นะครับ ส่วน Feature Detail นี่ก็น่าจะเอาไปใช้ได้เลย เพราะนั้นมีปัญหาก็คือ URL ที่จะต้องติด tracking ID เรานะครับ Deep Link นี่ทำยังไงไม่รู้ผมไม่ทราบนะครับ ว่าโครงสร้าง tracking ID มันเป็นยังไง มันอยู่หน้าอยู่หลังอะไรก็ลองไป gen ดูจากตัว Lazada เองหรือ Access Trade เองแล้วกันนะครับ โอเคครับ วิดีโอนี้คลิปนี้เอาไว้เท่านี้นี่episode อะไรแล้วก็ไม่รู้เนาะ โอเคครับ แล้วถ้าเกิดมีโอกาสเดี๋ยว ทำตัวอื่นให้ดูอีกนะครับเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ